Bass in your face.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2565 มิสเตอร์เฮงขอสรุปผลบอล 6 คู่เมื่อคืนที่แนะนำให้กับเพื่อนๆไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ มิสเตอร์เฮงวิน 3 คู่ เสีย 3 คู่ครับ บอล 6 คู่นี้มีเพื่อนๆทายผลสกอร์เข้ามาแต่ยังไม่มีใครทายถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูในกลุ่ม VIP หรือดู Facebook ของมิสเตอร์เฮงก็จะบวกกันไปเต็มๆอีกหลายคู่เลยครับ สำหรับในกลุ่ม VIP จะมีคนคอยแนะนำแนวทางและทีเด็ดให้เพื่อนๆกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหามิสเตอร์เฮงได้เลยครับ วันนี้มิสเตอร์เฮงมีบอลมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเดิมนะครับ คัดมาเน้นๆ6คู่ทีเด็ดครับ 6 คู่นี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนทายสกอร์ถูก 2 คู่มิสเตอร์เฮงมีรางวัลให้ 1 รางวัล เป็นเครดิต 100 บาทให้กันไปแบบฟรีๆครับ ทายผลสกอร์กันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทายกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้ามีคนทายถูกหลายคนจะใช้การสุ่มแจกรางวัลนะครับ คู่แรกโคเซนซ่าเตะกับเลเช่ เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ราคาเลเช่ต่อครึ่งลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับ เลเช่เจอทีมโซนท้ายตารางยังไงต้องชนะเพื่อให้กลับมานำเป็นจ่าฝูง มิสเตอร์เฮงต่อเลเช่ครับ คู่ที่ 2 ตูลูสเตะกับอาเมียง เตะกันเวลาตีหนึ่ง ราคาตูลูสต่อ 1 ลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับ ตูลูสส่วนใหญ่เตะในบ้านฟอร์มจะดียังเชื่อใจว่าจะชนะได้ มิสเตอร์เฮงต่อตูลูสครับ คู่ที่ 3 นองซี่เตะกับปารีส FC เตะกันเวลาตีหนึ่ง ราคาปารีสต่อ0/0.5 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับ ปารีสฟอร์มดียังไม่แพ้ใครมา 18 เกมแล้วดูแล้วนองซี่เอาไม่อยู่ มิสเตอร์เฮงต่อปารีส FC ครับ คู่ที่ 4 เวสต์บรอมมิชอัลเบียนเตะกับฟูแล่ม เตะกันเวลาตีสาม ราคาฟูแล่มต่อครึ่งลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับ ฟูแล่มคงมาเต็มเพื่อจะได้จบฤดูกาลสวยๆพร้อมรอรับแชมป์ มิสเตอร์เฮงต่อฟูแล่มครับ คู่ที่ 5 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเตะกับเบนฟิก้า เตะกันเวลาตีสาม ราคาอาแจ็กซ์ต่อ 1 ลูกครึ่ง ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับ รอบแรกเจอกันเสมอ 2-2 ประตูเกมวันนี้ไม่น่าจะชนะเกิน 1 ลูก มิสเตอร์เฮงรองเบนฟิก้าครับ คู่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดเตะกับแอตมาดริด เตะกันเวลาตีสาม ราคาแมนยูต่อ0/0.5 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับ รอบแรกเจอกันเสมอ 1-1 ประตูตอนนี้แอตมาดริดฟอร์มโดยรวมดูดีกว่าแมนยู มิสเตอร์เฮงรองแอตมาดริดครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีรวยๆเฮงๆนะครับ ใครคิดเหมือนก็ตามคิดต่างก็สวนได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหามิสเตอร์เฮงเข้ามาได้เลยครับ การเงินชัวร์แน่นอน 100% ในกลุ่ม VIP ของเราจะมีคนให้ทีเด็ดกันอีกหลายคนเลยและมีแนะนำให้กันตลอดทั้งวันนะครับ Line ID mr.heng898 ครับ